ร่างกายที่ที่เจ็บที่ป่วย จิตที่ผ่องใสเนี่ยมันสามารถรักษากายได้ คือสามารถปรับสภาพร่างกายให้สมบูรณ์ให้สมดุลกันนะธาตุทั้งสี่ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ โรคภัยไข้เจ็บที่มันจะก่อให้เกิดโรคร้ายโรคมะเร็งโรค อ่าอย่างอื่นนะที่มันรักษายากๆนะ มันก็จะได้เจอหมอดีเจอยาดีรักษา การที่ ได้ยินได้ฟังข่าว ที่ คนเป็นระดับมหาเศรษฐี คนยกย่อง แต่เมื่อเจอภัยคือมรณะภัย เจอความทุกข์คือทุกข์ประจำเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะหลีกพ้น หลีกพ้นจาก ภัยจากความทุกข์นั้นได้ แต่เราท่านทั้งหลายที่ทำบุญ สั่งสมบุญบ่อยๆ บุญไปสัตว์ไปป่าเพื่อให้อายุขัยยืนยาว เพื่อให้หายจากโรคไข้ไข้เจ็บเนี่ย บุญตัวนี้จะเป็นบุญที่ ช่วยประคับประคอง ให้เราพ้นพ้นทุกข์พ้นภัยนั้นได้ ถ้าเราไม่ทำกรรมหนักจนเกินไป หรือทำกรรม เขาเรียกว่า กรรมติดจรวดนะก็คือทำ กรรมนั้นบ่อยๆนะ มันก็จะช่วยบรรเทาได้บรรเทาให้เรา หายจากโรคภัยไข้เจ็บได้เจอหมอดีเจอ เจอยาดีอย่างที่บอกมา ล้วนแต่ มีเหตุ เป็นที่มา ล้วนแต่มีผล เป็นวิบาก คือ เหตุประกอบเหตุอย่างไร ผลก็จะเป็นอย่างนั้น ประกอบเหตุความร่ำรวยจาก จากเหตุที่มัน ทำให้มีความเดือดร้อน ผล ก็จะได้รับความเดือดร้อนนั้นไปยาวนาน